วัสดีค่ะ วันนี้ มาแปลกหน่อย อ่า ช่วยล้างเตาแก๊สหน่อยค่ะ หาพยาน <laughs> ไปเมื่อกี้นี่ทำอาหารใช่ไหม แล้วก็เตามันเลอะ ก็ บอกว่าเดี๋ยวจะล้าง ก็เลยถือโอกาส ล้างไปด้วยทำคลิปด้วย เมื่อวานนี้ก็ฉี่ไปรอบแล้ว ฉี่แล้วทำกับข้าวต่อมัน ยังไม่ทันได้เช็ดออกเลย ก็เลยล้น นี่ก็หมดสุดแล้วอ้าวไม่ใช่ ยังร้อนอยู่เลยไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องถอดหัวไปล้างด้วย ยังร้อนอยู่เลยนะเนี่ย วันก่อนคุยกับ เอ ไอ ของ ของ Facebook นะคะ ถามว่า บอกเขาว่าทำ YouTube เขาบอกว่า ทำเกี่ยวกับอะไร บอกก็ทุกอย่างอะในชีวิตประจำวัน ใช่ไหมคะ เขาก็บอกโอ้ดีดี เธอก็ทำเลยว่า ตื่นนอนมาเธอทำอะไรบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่ได้ทำสักทีค่ะ YouTube ก็แนะนำนะ YouTube ก็มีแนะนำนะว่า วิธีการทำคลิปให้ทำแบบไหนยังไง ก็ไม่ได้ทำตามคำแนะนำเขาสักทีอะมันลืมบ้างไม่ถูก ไม่ถูกอ่าจริตกับเราบ้าง เดี๋ยวนะคะ แค่อะไรคะทุกครั้งที่ทำความสะอาดก็ อย่าทั้งไอทั้งจามต้องหยุดเทปไปด้วย จามตลอด แพ้กลิ่นต่างๆ เป็นไงคะเป็นไงคะขาวขึ้นยัง เดี๋ยวเราก็ต้องเอาเหล็กนี่ไปล้างอีกทีหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ไปล้าง ด้วย ในซิงค์ล้างด้วยน้ำยาล้างจาน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม <laughs> ครัวสะอาดแล้ว แค่เตาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ